สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สิ้นธรรมรัตน์ นาคสุริยะอดีตพิธีกรนักพากย์ดังหลังติดโควิดเสียชีวิต เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกห้า เมอติรัตน์ นาคสุริยะลูกชายของธรรมรัตน์ นาคสุริยะเปิดเผยว่าบิดาได้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า มีอาการติดเชื้อลงปอดเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์โดยจะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจที่วัดภานุรังสีบางพลัดกรุงเทพมหานครเมอติรัตน์เปิดเผยว่านายธรรมรัตน์ติดโควิดจากผู้ดูแลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีอาการอาเจียนและได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอาการทรงจนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมาสำหรับธรรมรัตน์ นาคสุริยะเป็นนักร้องพิธีกรรายการนักแสดงนักพากย์ในรายการนาทีทองและประตูดวงรายการที่มีผู้ชมสูงสุดทางช่องเจ็ดมีผลงานพากย์หนังบิ๊กซีนีมาทำให้ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำและมีผลงานการแสดงเรื่องสุริโยไทยก่อนลาออกไปทำงานการเมืองลงสมัครเป็นสกเขตลาดพร้าวสองสมัยก่อนลงสมัครสวแต่ไม่ได้รับเลือกสิริอายุ แปดสิบแปด ปีอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ